สวัสดีครับ ผมปรัชญานะครับ PayPoint Service วันนี้เราจะมาทำความรู้จักการเติมเครดิตขายเข้าระบบกันครับ มาที่หน้าหลักนะครับที่หน้าหลักนะครับ แล้วเลื่อนมาตรงเติมเงินเข้าสู่ระบบ การเติมเครดิตขายเข้าสู่ระบบของเรานะครับ มีอยู่ 2 รูปแบบคือการชำระผ่าน QR code นะครับ แล้วก็การโอนเงินผ่านบัญชีปกติ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการชำระเงินมาแบบ QR code วิธีการเลือกชำระเงิน QR code ตัวอย่างเราชำระไป 1 บาทนะครับ ผมเปิดแอปธนาคาร เข้าแอปธนาคารนะครับ แล้วใส่จำนวนเงินเข้าสู่ระบบจำนวนเงินในการเข้าสู่ระบบ 1 บาททำการแจ้งการโอนเงิน หลังจากนั้นนะครับใช้แอปธนาคาร สแกนเข้าไปครับ ผมทำการสแกนเข้าไปแล้วนะครับ ในแอปจะขึ้นแบบนี้ครับ สแกนเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเสร็จสิ้นครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากด F5 ที่คีย์บอร์ดครับ ที่แป้นคีย์บอร์ดเราจะมีคำสั่ง F5 อยู่ด้านบนนะครับ กด F5 ได้เลยครับกากบาทปิดแบบนี้ครับทำการตรวจสอบด้านล่างแบบนี้ครับ ถ้าขึ้นคำว่าตรวจสอบถูกต้องแปลว่าเงินเข้าแล้วนะครับ ลองกดเช็คอีกทีนะครับ กด F5 ครับ เอาใหม่นะครับ เลือก QR นะครับชำระแบบ QR code ใส่จำนวนเงิน 1 บาท หลังจากนั้นนะครับทำการแจ้งการโอนเงินแบบนี้ครับ เอามือถือเราสแกน QR ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เรากดกากบาทปิดตรงนี้ครับ กด F5 ได้เลย เรียบร้อยนะครับ เงินเข้าสู่ระบบแล้วขึ้นเขียวๆแบบนี้ ทุกครั้งนะครับในการแจ้งการโอนเงินเข้าสู่ระบบ ให้ส่งหลักฐานมาที่ LINE Official เราทุกครั้งนะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาด ขั้นตอนที่2นะครับ โอนแบบธนาคารแบบนี้ครับ ใส่เวลาที่สำเร็จนะครับ ให้เราทำการโอนเงินเข้าระบบก่อนนะครับ แล้วก็มาแจ้งตามสลิปที่เห็นแบบนี้ครับ เว้นเวลาในการแจ้งการโอนเงินสัก1นาทีนะครับ สลิปแจ้งว่า 19.00 นะครับ ให้เว้นไปนิดนึง ให้เราแจ้งอีกทีตอนเวลา 19.01 แต่แจ้งจุด00ตามสลิปนะครับ สลิปเห็นเท่าไหร่แจ้งเท่านั้นครับ แล้วก็ทำการแจ้งการโอนเงินได้เลย ทุกครั้งนะครับในการแจ้งการโอนเงินนะครับ ต้องส่งหลักฐานมาที่ LINE Official เราทุกครั้งเพื่อเป็นการตรวจสอบคำแนะนำในการโอนเงินนะครับ วันที่หวยออกคือต้นเดือนนะครับ ผมขอวันที่3 30 31 12 นะครับ แล้วก็วันที่ 16 วันที่ 21 หลีกเลี่ยงการโอนเงินนะครับ เพราะตอนนั้นบริการของธนาคารจะมีผู้ใช้จำนวนเยอะเงินอาจจะเข้าล่าช้า และระบบไม่อัตโนมัติหรืออัตโนมัติครับ แต่ธนาคารที่เราผูกไว้ SCB SMS จะมาช้ากว่าปกติ ระบบจะไม่ออโต้ครับ ฉะนั้นหลีกเลี่ยงนะครับ เวลานะครับ5ทุ่มถึงประมาณตีหนึ่งนะครับ หลีกเลี่ยงการเติมเงินเข้าระบบนะครับ อาจจะเข้าช้านะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ มีคำถามฝากไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ ขอบคุณครับ